นี่ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าของนิสสันนะครับที่ทำตลาดในญี่ปุ่นนะครับนิสสันอาริยะนะครับหรือว่าอาริยาก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ คันนี้นี่คือแบบว่า ทองมาเลย นะฮะหลังคาดำนะกระจังหน้าสีดำเงา ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเมื่อ สี่ ปีที่แล้วปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นยังเป็นคอนเซปต์อยู่เลย ตอนนั้นยังเป็นคอนเซปต์อยู่เลยที่งานแห่งนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายหลังจากตอนนั้นประมาณสักปีกว่าๆก็ขายแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันตัวนี้เป็นหนึ่งใน อี วี ญี่ปุ่นที่หลายๆคนแบบอยากใช้มากนะครับ เนี่ยกระจังหน้านะเซ็นเซอร์รอบคันไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับมีช่องเป็นแบบ ram air ไฟหน้านี่นะ Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีการตกแต่ง บริเวณข้างในโคมนะครับเป็นสีแบบสะท้อนแสงออกมา เหมือนเป็น Daytime เนาะแต่ว่าเป็นการตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยงานเป็นแบบสีดำเงานะหลังคากระจกมองข้างนะครับที่หลายๆคนชอบคือแบบล้อแม็กนะ ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เห็นแบบนี้เป็น two-tone นะเป็นเทา แล้วก็เป็นดำเงา นะครับตัวนี้ใช้ยางที่เป็นตัว Dunlop เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับไซส์ยางให้มาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็อยู่ที่ สองสามห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับขอบ สิบเก้า นิ้ว ชิ้นงานก็จะเป็น สีดำเงาหมดนะ มาดูภายในกันหน่อย โอ้โหข้างใน เริ่มตั้งแต่แผงข้างประตูเลยนะครับที่เป็นแบบ เหมือนหนังกลับนะฮะบุนุ่มนะครับวัสดุก็จะมีเป็นโทนแบบ สีฟ้านะฮะ คล้ายๆไอ้อะไรนะ Kick or Tech บ้านเราอ่ะ มันจะมันจะมันจะไม่ฟ้าแบบมันจะฟ้าแบบฟ้าเขียวๆอ่ะ มันจะไม่ได้ฟ้าแบบฟ้าน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ นี่ พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะไม่ต้องมีพวกแบบคอนโซลเลยเห็นไหม พื้นที่นี่แบบเปิดโล่งเปิดโล่งนะฮะเปิดโล่งเบาะปรับไฟฟ้าครับ นะมาพร้อมกับดันหลังไฟฟ้าปรับเอนไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบ D shape ด้วยนะครับตัดหลบหน้าขา การปรับสวิตช์ต่างๆค่อนข้างที่จะนุ่มนวล แล้วหน้าจอ แสดงข้อมูลการขับขี่แล้วก็หน้าจอ อ่า entertainment เนี่ย มันมีความ slope นี่นี่นี่ slope ฟึบนะครับ เห็นไหมโอ้โห รถดีๆก็มีนี่พวงมาลัยปรับด้วยไฟฟ้าด้วยสี่ทิศทางปรับไฟฟ้าเลย นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นพวกระบบแจ้งเตือนการชนระบบตั้งเวลาชาร์จอะไรแบบนี้ก็คือมีโหมด Push Start อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น Touch Pad เป็น Touch Bar แล้วกัน นะฮะแตะเอานะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอก นี่ปรับ volume นี่หน้าจอเป็นไงว้าวไหมคมชัดดีนะครับรองรับ Navigator เห็นไหม อันนี้ก็แตะระบบปรับอากาศ นะฮะ ปรับ volume เครื่องเสียงก็ดีเพราะว่าเป็นเครื่องเสียง Bose นะ นี่ ปรับเปลี่ยนอ่าเขาเรียกอะไร track หรือว่าเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับไฟฉุกเฉินอยู่นี่ แล้วก็ มีคอนโซลสไลด์ วางแก้วน้ำได้แล้วก็ยังมีการปรับโหมดเป็น Drive Mode เป็นแบบ Touch เหมือนกันนะครับแตะเอา นะแล้วก็ตำแหน่งของ e-pedal นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งของการ ชาร์จ นะชาร์จไอ้พวก ไร้สายต่างๆอุ้ยดีอะทำมาเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นงานไม้เลยอะ เนี่ยแล้วเลื่อนได้ด้วย ว้า เฮ้ยเลื่อนคอนโซลได้ ทีเนี้ย สมมติบางคนตัวเล็กอย่างผมเนี่ยผมตัวเล็กนะ ผมนั่งใกล้ใช่ไหมคอนโซลมันก็จะแบบเท้าไม่ได้ไงผมเลื่อนเลย แล้วผมก็นั่ง เฮ้ย นี่ ตรงนี้เป็น wireless charge ก็วางนี่ นะครับ พอวางปุ๊บไฟมันก็จะติดเป็นสถานะตรงนี้ ด้านล่าง ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A มี Power Outlet ให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถต่อสายแล้วก็วางมือถือได้ ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ ที่เหลือจะเป็นพื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นฟลอร์แบบว่ามีไฟด้วยตรงนั้นเห็นปะ นี่แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอยู่นี่ นี่ โอ้ย นี่ดูดิดูวัสดุดินี่เป็นพลาสติกแต่นี่เป็นแบบหนังกลับ กระจกมองหลังนี่เห็นไหม มีหลังคา ซันรูฟนะครับ ทัศนวิสัยโดยรวมดูดีด้วยนะรถดูค่อนข้างที่จะโอ่โถงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขอลองนั่งด้านหลังหน่อย พวกงานวัสดุเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มนะแต่ตัวงานพลาสติกเนี่ยก็ก็เยอะอยู่นะครับ เขาก็บอกว่าเป็นขุมพลัง e-force นะครับก็คือมอเตอร์ขับสี่ มีช่องแอร์ ยู เอส บี สองตำแหน่ง ที่เท้าแขนที่วางแก้ว อูนั่งสบาย นะครับ นั่งสบาย นะครับแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยออกแบบให้มันมีความไม่บังสายตาคนโดยสารนะครับ เนื้องานดีเนื้องานดีเลย นั่งสบาย นั่งสบาย แล้วก็ปรับระดับได้แน่นอน เออ เออนั่งสบาย อืม แต่เบาะจะไม่นุ่มเท่า X-Trail นะ X-Trail นุ่มกว่านี้ แต่ตัวนี้มันจะมีความโอบมากกว่านิดนึง ประตูเปิดได้เท่าไหร่ เปิดได้กว้างไหม ไม่เท่าฮะ ไม่เท่า X-Trail เห็นไหม X-Trail นี่คือแบบ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ พื้นที่วางขาดีด้วย แล้วเขาทำพรมปูพื้นมาดีมากๆเลย แต่บ้านเราเนี่ยเจอโคลนเจออะไรก็อาจจะลำบากหน่อยใช่ไหม แต่อย่างเงี้ยเท้าสามารถสอดเข้าไปในตัวเบาะได้ครับ โอ้ น่าใช้มาก นี่คือ นิสสัน อาริยา นะครับ เป็นสไตล์แบบ crossover อี วี ที่ท้ายลาดเป็นคูเป้หน่อยนะ ทรงเขา เซ็นเซอร์ท้ายนะครับ แอล อี ดี ไฟเป็น light bar นะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม แล้ว เฮ้ย <laughs> ดูเป็นไง นะ double shark fin <laughs> มาเป็นปลาโลมาเลยทีนี้ เออ จะบอกปลาฉลามก็ดูแบบดูก้าวร้าวไป แต่พออัดพอสองอันคู่ดูน่ารักขึ้นมาเลยนะฮะ